สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องน้องไออุ่นกับคุณพ่ออ้วนนะครับวันนี้คุณพ่ออ้วนจะพามาให้อาหารปลาดุกนะครับปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ แล้วก็ให้อาหารกบนะครับให้อาหารกบ นะครับที่ ได้เกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วที่ผ่านมานะครับนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงครับตัวใหญ่หรือเยอะขนาดไหนมาดูครับดูครับ ปลาดุกเป็นยังไงบ้างดู โอ้โห ตัวใหญ่แล้ว ข้างๆด้วยสักหน่อย2-3 วันที่แล้วนะครับเอาผักบุ้งมาให้ นะครับมาใส่ให้มันกินนะครับ นะ ปลาข้างนอกก็ได้กินด้วยเหมือนกัน นะครับ นี่อาหาร ปลาดุก อันนี้อาหารกบ ดูปลาข้างนอกครับปลาตะเพียนตัวใหญ่มาก นะครับเคยเอามาเลี้ยงนะครับแล้วก็มัน ขยายพันธุ์ออกมาโอ้โหตัวใหญ่ เอาไปทำ เอาเป็นลาบเลยนะ เอาเป็นลาบเอาเป็นลาบ ดูครับ ดูโอ้มันมีปลาน่าจะมีปลาดุกด้วยตัวหนึ่งที่รอด ตะข่ายออกมานะครับ เอาให้อีก อิ่มไหมนี่ <laughs> อิ่มไหม อิ่มไหมเอ่ย <laughs> ดูท่าจะไม่อิ่มครับ มาแล้วครับอาหารปลาอีกรอบครับ มันไม่อิ่ม มันไม่อิ่มเราก็ต้องทำให้มันอิ่ม ดูครับ ตัวใหญ่มากเลย น่าจะใกล้แล้วครับน่าจะใกล้อิ่มแล้ว เอาไป เริ่มไม่แย่งกันแล้ว ตอนเย็นก็จะเปิด ไฟใส่นะครับ ให้แมลงมันลง นะครับ เพื่อนอยากดูไหมครับข้างนอกเป็นยังไง ข้างนอกเป็นยังไงเพื่อนๆอยากดูไหม ดูครับ เป็นยังไง โอเคครับ เรียบร้อย ไปดูกบครับ พี่น้อง ไปดูกบ ไปดูกบ ตัวนี้มันกิน ไปดูฝั่งนู้นครับ เป็นยังไงบ้าง ได้กินไหมฝั่งนี้ ไป น้องไออุ่นร้องไห้แล้ว ไม่เห็นพ่อ พ่อไม่ให้อาหารกบ บูฟร็อกผสมกบนานะครับ ฝั่งนู้นไม่ได้ ฝั่งนู้นไม่ได้ เอากินทั่วถึง ไป โอเคครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอบ้านๆนะครับ วิถีบ้านๆ <laughs> นะครับ เป็นสตอรี่เล็กๆนะครับ ของช่องน้องไออุ่นกับคุณพ่ออ้วนนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศ บ้านทุ่ง บ้านทุ่ง